ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผมคนเดิมครับ และก็กับรายการTangTang Channel นะ ก็ วันนี้นะ ผมก็ กะว่าจะอัด LINE Rangers แต่อัปเดตไม่ได้ ผมก็ต้องรออีกสักประมาณ นานมั้ง ก็ รอไปก่อนนะ แล้วก็ส่วน World in a PE ผมก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนะ พอดี map หายนะ วันนี้ก็ เข้าเรื่องเลยแล้วมีซีรีส์ใหม่นะ เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์ใหม่ วิธี ทำ รถไฟโดยไม่ใช่ราง ก็อาจจะเห็นหลายคนทำกันแล้ว แต่ ก็อยากทำนะ ผมก็อยากทำอยู่ดีแหละ โอเค เข้าใจ หน้าดิ เฮ้ย creeper creeper หมาตายไปตัวหนึ่งไง เดี๋ยวก็รู้เองนะตอนหลังว่าผมเอาหมามาทำอะไรนะ ไอ้หมาตกเป็นของข้อ โอเค ต่อกันเลยฮะ บางคนอาจจะเห็นแล้วตอนแรกนะว่ามีอะไรอยู่นะ แต่ไม่บอกตอนนี้ก็จะสอนทำไอ้นี่ก่อน คนอาจจะไม่รู้หรือดูหลายๆคนมาผมก็ แล้วแต่คุณนะ ก็ผมก็มีวิธีหลายวิธีที่บางคนอาจจะไม่รู้ แต่อันนี้หลายคนอาจจะรู้แล้ว ก็ทำตามเขา ก็ตอนแรกผมก็ทำเองนะ ตอนแรกก็ไม่รู้นะ แล้วผมก็ไปดูของคนอื่นมาพอดีอะ ก็ดันตรงอะ ก็ไม่ใช่อะไร นี่ก็เอาไปเยอะๆหน่อยอะ แล้วมันก็ตรงไปอะ โอเค อันนี้เป็นเทคนิคธรรมดาแรกๆแล้ว เที่ยวหมามา ก็อย่างเงี้ย ให้หมาวิ่งตามนั่นเองอะ ถ้ารถเยอะมันก็จะวิ่งได้ไกลนะ รถน้อยก็วิ่งได้ใกล้นะ โอเค พอละแค่เนี้ย ไปวิธีต่อไปเลย ทีนี้ก็ นี่ก็เอา ลองทำไมเยอะ อันนี้ก็ใช้แค่รถไฟกี่รางก็ได้เหมือน เอ้ย กี่คันก็ได้นะ ใช้5คันก็แล้วกัน ก็วิ่งได้ประมาณ100กว่า 4พอมั้ง 5ก็ได้ ได้100กว่าบล็อกแล้วมั้ง เดาออกนะฮะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอก โอเคอะ แต่จริงๆอะ มัน ผมก็ไปดูคนอื่นมาดีวิธีทำรางต่างๆนะแต่อันนี้เอามารวมๆกันนะหลายวิธีไม่ได้ทำเองหรอกแต่ว่า จะ เอาวิธีการทำอ๋ออันนี้นั่งได้ปะ นั่งได้อะ โอเคแต่มันก็จะเละอย่างเงี้ย แต่วิธีเงี้ยมัน ไม่เจ๋วนะมาเฉลยกันเลยว่าที่ข้างหลังที่ตอนแรกมันคืออะไรนะ นะ สลับแล้วก็ ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เต้นอันนี้แหละครับที่ผมจะบอก ถนนนั่นเองอะ ก็ไม่ดูแปลกอะไรมากมายครับแต่ว่า ก็เหนื่อยนะ สร้างมาเนี่ย ใจอะ แล้วก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะก็ไกลนะ ดูกันนะไกลแค่ไหนอะ วิ่งไปก็ได้ มันไกลบอกว่าวะ เฮ้ยดูไม่ไกลเลยนะดูแค่นี้เอง โอเคกูทำแค่นี้ไว้ดูเท่ๆอะอันนี้ทำผิด เอ๊ะเข้าใจ เอาออกไปอะ
แต่ตอนนี้ทางทีมงานได้คัดเลือกผู้
ใช้อะไรตัดได้วะ
ที่ได้รับเสื้อสวยๆมา
แชร์แชร์ แชร์หรือเชียร์วะเชียร์ กรรไกรตัดขนแกะ
ครั้งหน้าเราจะสัญจรไปที่จังหวัดอ่างทองในวันพฤหัสที่
ไปออกไปตรงเนี้ย
และมาชมกันเยอะๆนะครับ จังหวัด
ว่าเอาบินแบบให้สุดๆเลยอะ
จังหวัดอ่างทองและองค์กรปกครองส่วน
แบบ ไปแบบไม่จำกัดนะแบบนี้ผมจะทำแบบไม่จำกัดให้ดูนะ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3ขอเชิญชมคอนเสิร์ต
ทำไมถามทำไมไม่ใช้ครีเอทีฟอะ
โครงการ
ก็
ความสุขให้ประชาชน
ชอบ survival อะ แต่จริงๆอีกอย่างหนึ่งก็อันนี้ไว้ทำเล่นๆนะวิธีของที่ผมคิดเองอะคิดมานานแล้วแหละเพราะผมเห็นเนื่องจากความคิดของผม
อำเภอเมือง
ไอ้ตัวนี้ออกไปดิเกลียดมัน
ที่30 เมษายนนี้
หมาหาย
เป็นต้นไปงานนี้ชมฟรี
ไม่ใช่อะไรหมาหาย บางคนได้ยินเพลงเนี่ยทันที่ผมไม่ได้เปิดนะเปิดทีวีดู เคมาถึงเข้าเรื่องต่อดีกว่า อันนี้วิธีนี้แหละครับ วิธีนี้แหละผมแนะนำมากที่สุด ไม่แนะนำอะไรวะ แนะนำให้เล่นนะไม่ใช่แบบเอามาทำจริงๆจังๆนะจริงๆจังๆก็ไปหาวิธีอื่นเอาละวิธีแรกๆไปดูกันเองอะ <laughs> ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะ
แกรนด์สปอร์ต
นี่
สายการบินแอร์เอเชีย
แล้วแต่ว่าอยากให้ไกลไม่ไกลอะถ้าสุดๆก็แบบ
ช่วงสุดท้ายของ You Remember คอนเสิร์ตทีวี 3สัญจรนะครับ
เยอะ นะ โอเคอันนี้ก็พอ
วันนี้เราอยู่กันที่บางเสร่ชลบุรีนั่นปลื้มจริงส่งเสริมการท่องเที่ยวบางเสร่อย่าลืมลองแวะไปเที่ยวในฤดูร้อนนี้นะครับ
แค่10 คันก็พอมั้งอะ
ใช่ค่ะ หรือว่าฤดูอื่นๆนะคะ ที่อยากจะไปเที่ยวก็คิดถึงบางเสร่บ้างแล้วกันนะคะ ในช่วงนี้เรามาฟังเสียงเพราะๆของคุณตั๊กแตนชลดากันดีกว่า
เอาให้หมดเลยก็แล้วกัน
ผมจะบอกว่าโชว์ที่จัดขึ้นที่บางเสร่ตั๊กแตนเขาจัดเต็มจริงๆบ่ายๆนี้ชมลูกทุ่งกับตั๊กแตนแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นครับ
ชนชนชน โอ้ย ตอนนั้นน่ะ อ๋อเจ๊งไปคันหนึ่งอะช่างหัวมันครับ อ๋อที่ไม่ใช่ครีเอทีฟอย่างหนึ่งอะเวลาทุบรางรถไฟมันทุบทีเดียวหายเลยอะเพราะเวลาทำงี้มันจะชนกันบ่อยมากอะ โอ้ย ไม่รู้เพลงอะไรอะที่บางคนอาจจะได้ยินมั้งอะ แล้วแต่ หูดีก็ได้ยินมั้ง เปิดเพลงเอ้ยไม่ได้เปิดเพลงเปิดทีวีโอเค ใจ เปิดเช้าไว้ก็ได้ Enderman มันรับหนีไหมเนี่ยอ๋อสาเหตุที่ใช้ Enderman นะมันไม่ตีเรานอกจากเราไปมองหน้ามันแล้วมันก็ มันไม่ทำอะไร NPC เราก็ไม่แพ้ไฟแพ้น้ำอะ เอา NPC ไว้ข้างหลังเอ้ย เอา NPC ไว้ข้างหน้าเอานั้นเอา Enderman เอ้ยต้องเอา NPC ก่อนนะโอเค หนึ่งตัววิ่งหนีทำไมวะ โอเคเอาไปหมดเลยอะ รู้กี่ตัววะ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วมาถึง Enderman แล้ว โอเคให้มันขึ้นรถไปอะไรอะแล้วมันก็จะมาตีเราแล้ว เมื่อกี้ไม่น่าตีมันเลยอุ้ยอุ้ยตีผิดโทษโทษพี่ ทำอะไรผมเลย พี่ เสียงเบานะเสียง จะเบาแล้วนะ อุ้ยวันนี้อ้าวโอเค โอเคมาเริ่มวิธีการกันเลยเอา รถนะ รถอีกแล้วคันนึง เจกัน ร้องไม่เลิกจริงๆมองหน้าตีนึงก็ร้อง อะไร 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 ใครจะ รถไฟ ภาคนี้เสียดายไม่มี Ender Pearl โอเคเราจะได้นั่งรถไฟแล้ว1 2 3ไปเลย พุ่งแล้ว อ้าว อ๋อมันเบียดไอ้ ตีตอนนี้มันยังเบียดกันอยู่อะรอมันสักพักหนึ่งแล้วมันจะเริ่มไปกันได้อะ
น่าสนใจมากๆเลย
มันจะแรงขึ้นนะ อยากรู้หมาหายไปไหน
ทั้งหมดนี้คือเทปภาพคอนเสิร์ตทีวี3สัญจรประจำเดือนนี้นะครับเราปิดท้ายด้วยนะ
ตายไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร
ลองไปชมบิ๊กแจ๊สอ่างทองของเรามีเรื่องเด่นเย็นนี้ฟังแล้วเพลงน้องใหม่ก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราพบกันนะครับวันพฤหัสที่ 30 เมษายนนี้นะครับที่จังหวัดอ่างทองเราเล่นกันที่โรงเรียนสตรีอ่างทองชมฟรีตั้งแต่5
ค่อยไปขึ้นรถรถมันเปลี่ยนเลนได้ด้วยโอ้โหแปลกจริงๆเฮ้ยตัวอะไรตีวะ ยังไม่ทันได้อ่านมาเลย โอเค หมาตามมา
โมงเย็นเป็นต้นไปกับศิลปินนักร้องนักแสดงจากไทยทีวีสีช่อง
ไม่ ชนอีกลืมว่ามันจะเปลี่ยนเลนได้
3 นะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันพฤหัสนะคะเพราะปกติจะเป็นวันศุกร์เนาะ
ไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่ามันต้องบอกว่าไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนเลนได้
ใช่ครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับขอบคุณที่ติดตามชมของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าวันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเค กลับไปใหม่ก็ได้ไป ซอมบี้แถวมาแล้ว เนี่ยอ๋อแล้วก็ใช้หลักการนะ ABC มันจะวิ่งหนีพวกม็อบนะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็คือมันจะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาแต่พออยู่บนรถไฟมันก็จะกลับกัน ก็เท่ากับมันวิ่งนะ วิ่งบนรถไฟ โอเค ใจ เก็ตนะ สีเขียวไม่ขึ้นก็พอ แต่เวลาผมอยากอยู่บนรถ อยู่บนรถจัง อ้าวหลุด รถหลุดอะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เฮ้ยรถว่างแล้วรถว่าง ขอขึ้นรถดิ เฮ้ยขอขึ้นรถหน่อยขอขึ้นรถหน่อยขอขึ้นรถหน่อยโอ้ย ลูก ไม่อยากนั่งหลังอะเพราะนั่งหลังแล้วมันจะหลุดง่ายมาก เฮ้ยสาดสาด ตามตาม บินไปต่อไม่ทันเอาได้ขึ้นรถแล้ว เฮ้ยหลังแดงบะไอ้บักไอ้แหลกแหลกผิดโอ้ไม่ใช่บักไอ้ที่ใช้อยู่นี่ก็บักดิ <laughs> ไม่ใช่มอดนะโอเคเก็ตกันทุกคน ไม่รู้ว่ามีวิธีไหนอีกตัวอะไรตีวะ ไอ้แมงมุม ตกใจ แล้วหมาหายไปไหนอีกแล้ว เฮ้ย อ๋อขยับ อ๋อแล้วก็ที่นั่งหน้ามันก็จะบึ้มอีกแล้ว โอ้ creeper เดี๋ยวรีมูฟ creeper ก่อน ได้ยินไหมเพลง <laughs> creeper ไปเลย ตามรถเราไปต่ออะ ที่ชอบนั่งหน้าเพราะว่าเวลา รถหลุดอย่างเงี้ย คันหลังยังมาต่อได้แต่ตอนนี้คันหลังไม่มี NPC แล้ว เข้าใจฮะเพราะว่า เหมือนเชื้อเพลิงนี่มันนั่งรถคันเดียวกันหรือไงวะเนี่ย เชื้อเพลิงมันเดินด้วย NPC นะ แต่ตอนนั้นที่ผมทำมันเยอะกว่านี้เยอะแล้วผมหันไปมองหน้ามันโอ้โหบวง น่าจะถ่ายนะแต่มึงมา creeper ไหนบอกหายไปแล้วไงโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โห เฮ้ยตัวอะไรตีวะ วิ่งตามรถวิ่งตามรถวิ่งตามรถ วิ่งตาม บังรถบังรถอู้บังรถมั่งบังรถแล้วตีเดี๋ยว ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาเล่นๆให้ดูอะ แล้วก็เวลาอัพโหลดนะเดี๋ยวนี้ปกติผมจะตามใจนะว่าจะอัพโหลดวันนี้ก็ไม่ได้อัพนาน เอ้ยแพ้ผิดตัวอย่าไปฆ่าไอ้นั่นแมงมัน ฆ่าไอ้แมงมุมเนี่ยไอ้แมงมุมไอ้แมงมุมไอ้แมงมุมเฮ้ยมันขยับมาได้ไงวะตายไปแล้วโอเค ก็ นี้นะก็พยายามจะอัพทุกวันนะเวลาอัพก็ ประมาณเที่ยงๆบ่ายๆนะก็กะเอากะ มันมาเยอะโอ้โหมันขึ้นรถด้วยอ้าวเจ๊งอะ เทป คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะอ๋อลืมไปอย่างนึงครับถ้าชอบนะอย่าลืมที่กดไลค์แล้วก็กด subscribe ติดตาม ช่องผมแล้วจะมี อย่างนะก็ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูคลิปของผมมากเลยฮะ ก็คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ก็ได้แล้วก็ กดไลค์ subscribe ด้วยอะ ถ้าไม่ชอบอยู่ดีอะก็เหมือนชอบนะ ถ้าเกิด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
2,500 บาทเบี้ยประกันเริ่ม